วันนี้เรามาติดตามข่าวดีของ Luna Classic กันดีกว่านะครับ เราเห็นการปรับขึ้นของ USTC ก็ถือว่าเป็น พอยที่ดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอ่าราคาของ Luna เนาะเราก็ USTC ที่จะเข้าการ REPEG นะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้แหละนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เก็บนะครับ ตั้งแต่ก้นหลุมเนี่ยก็เสียดายเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ Luna Classic ก็อาจจะมีข่าวนะครับ รอบโลกเนาะเกี่ยวกับ Macro Economic นะครับ เพราะช่วงนี้ถ้าพูดจริงๆคือ Macro Economic ไม่ได้น้อยนะครับ ผมก็เลยรวบจากช่องที่สองเนี่ย ที่มาก่อนมันมีคอนเทนต์เยอะแยะเลยนะ ก็มันจะมารวบมาช่องที่หนึ่งเลยนะครับ รวมถึงเหรียญต้นน้ำเนี่ย ก็จะไปอยู่ในกลุ่มของพวกเหรียญชิบะเหรียญมีมอะไรพวกนี้นะครับ แทนก่อน รอข่าวมาเยอะๆ แล้วผมค่อยไปลงช่องสองช่องสามกันอีกทีนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์ม eToro นะครับ ก็เขาเห็นศักยภาพของ Bitcoin นะครับ สามารถทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ได้ เนื่องจาก Bitcoin อี ที เอฟ ของทางอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fidelity แล้วก็ BlackRock นะครับ ในการขอยื่นจดทะเบียน อยู่ที่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่เขาก็ได้เห็นศักยภาพของของ Bitcoin แล้วนะครับ ว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ คือ standard แน่นอนนะครับ บางบทวิเคราะห์เขาบอกว่า เอ๊ะ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ คือราคาสูงสุดแล้ว อันเนี้ยนะครับ ก็มีหลายข้อมูลเหมือนกันที่คนหลายกลุ่มนะครับ เป็นสายแบบว่าเปิด position นะนะ future นะครับ เขาก็พยายามที่จะ short ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าคิดว่าไปได้แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หรือว่าจะพยายามที่จะทำให้ราคา Bitcoin กลับไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน เอาแหละมันมีโอกาสกลับได้นะครับ แต่ว่ามันยากอะนะนะครับ เพราะว่าการ Search Engine ของ Google น่ะของคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาอยากให้ Bitcoin อยู่ราคาเนี่ย แต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าเทรนน่ะจริงๆของทางวาฬน่ะเป็นยังไง เขาจะยอมให้ราคา Bitcoin ลงไปอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งเขาอาจจะเสียเงินนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าวาฬน่าจะแทงสวนกระแส หรือไม่ก็ตบขึ้นตบลงนะครับ จนหลายคนพอร์ตพังเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเมื่อประมาณวันอังคารที่ผ่านมาที่ Bitcoin ลงไปถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บนกระดาน Binance นะครับ แล้วก็มีการตบขึ้นตบลงบนเส้น เอ็ม เอ หลายรอบนะครับ ตอนเส้น เอ็ม เอ เนี่ยลงมา ควบรวมกันนะครับ ทั้ง time frame ตั้งแต่ สิบห้า นาทีจนถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการควบรวมกันหมายถึงว่าราคาเนี่ยมันมันไม่มีเพดานแล้ว มันไปต่อได้แล้วนะครับ เหมือนกับตอนที่บิตราคาบิตคอยเนี่ยเล่นอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นสี่พันแปดร้อย กับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ สองหมื่นหกพัน เนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากนะครับ คือเมื่อไหร่ที่จะมีการควบรวมก็ต้องมานั่งลุ้นนะครับว่า ราคาจะไปต่อหรือตกลงนะครับ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงและก็เทรน นะครับ พวก trend line พวกกราฟแรงซื้อนะครับ แต่ส่วนตัวตอนนี้ นะที่ผมทำเวลาอยู่ตอนนี้นะครับ สิบห้า นาทีเนี่ยทรงเป็น bull flag แล้ว เหลือแต่ หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เส้น เอ็ม เอ นะครับ ที่เป็นแรงซื้อเนี่ย คือปิด gap แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือว่าจะราคามันจะไปได้ระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็เหลือ สี่ ชั่วโมงที่จะ เมื่อวานที่มันลงมาแล้วมันก็จะกลับขึ้นไป นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่ารอบนี้จะไปได้เท่าไหร่ อ่ะเราเห็นตรงนี้แล้วนะครับว่า อนาคตเราไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่ารายใหญ่เนี่ยมีความต้องการบิตคอยน์มากขึ้น ฉะนั้นช่องของผมเนี่ยข้อสรุปคือ บิตคอยน์เนี่ยอาจจะวิ่งอีกรอบที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เราก็ต้องดูข่าวกันอีกทีว่า มันเป็นยังไงนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะ ผมวาง standard ตรงนี้ไว้ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีหลายสำนักบอกบิตคอยน์อาจจะไปแสน นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่มันเป็นเรื่องของอนาคต นะครับ ขอ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น หกหมื่น ก็ในรอบกลางปีผมว่าก็โอเคละ นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าปลายปีเป็นยังไง เพราะผมจะดูช่วง อ่า time frame ของการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกัน เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะมีอีกสองครั้ง ครั้งสุดท้ายที่พาเวลพูดเนี่ยคือเดือนกรกฎานะครับ และกันยายนนะครับ ก็หมายความว่าเดือนสิงสิงหาจะไม่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ เราก็จะ เห็นนะครับว่าคริปโตเนี่ย จะอาจจะลดความร้อนแรงของราคาบิตคอยน์ไปอีกสามเดือน นะครับ แล้วหลังกันยาเนี่ยเราต้องมาชมรับค่ะฟังข่าวใหม่นะครับ ว่าทิศทางของคริปโตเป็นยังไง เนาะ หรือคริปโตอาจจะไม่ได้อยู่กับการขึ้นดอกเบี้ยได้ เพราะตอนนี้ ไปทางจีนแล้วนะครับ โดย ธนาคารนะครับที่เปิด Bitcoin และ Ethereum Spot อี ที เอฟ เนี่ยคือ เอช เอส บี ซี ของฮ่องกง ให้ลูกค้าซื้อขาย Bitcoin และ E Ether อี ที เอฟ ได้นะครับ แล้วนะ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ แต่ก็จะเป็นฝั่งของ Ethereum โดยเฉพาะ นะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือว่า เขาเนี่ยจะพยายามดันราคาของ Ethereum นะครับ ทางฮ่องกง Volume Trade ยังสู้ทางอเมริกาไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาอาจจะใช้ตรงนี้ ในการดัน Ethereum ก่อนนะครับ และในช่วงจังหวะที่ Bitcoin เนี่ยหมดความร้อนแรงแล้ว นะครับ เราก็วานจะไปเล่นทางฝั่งของ Altcoin ด้วยกัน ก็ฝั่งของ Ethereum ก็อาจจะขึ้นตามตรงนั้น นะครับ อันนี้ก็บทวิเคราะห์ของ CoinWu สำนักงานข่าวของคริปโตของ ชาวจีนเขาก็เป็นคนวิเคราะห์เอาไว้นะครับ นะ ซึ่งเราต้องดูกันอีกทีนะครับว่า เรื่องของ อี ที เอฟ เป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราย้อนไปประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วตอนที่ เศรษฐกิจ collapse นะครับ Burger Crisis นะครับ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกาเกิดฟองสบู่เกิดขึ้น ทองคำ อี ที เอฟ มีการเปิดตัวหรือ Gold อี ที เอฟ มีการเปิดตัวหลังจากนั้นอีกสิบปีนะครับ ทองคำก็ราคาร้อนแรงมากๆ ฉะนั้นสภาพของ Bitcoin ถ้าเกิดพูดในระยะยาวเนี่ย เรื่องของ อี ที เอฟ ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เห็นผลในระยะสั้นแบบ ทันใจทันไว ไวไวมาม่าทีเดียวนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเราอาจจะได้เห็นนะครับ รวมถึง เราเห็นนะว่าเมื่อเปิด อี ที เอฟ เนี่ย นะครับ ประเทศต่างๆก็เริ่มสะสมทองมากขึ้นนะครับ อย่างจีนอย่างรัสเซียอะไร แล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับ ฉะนั้น Bitcoin ก็เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ประเทศต่างๆก็สะสม Bitcoin เพิ่มมากขึ้น เหมือนกับจีนส่งสัญญาณนะครับว่าตอนนี้ ไอ้อัวเนี่ยไม่รอลือละ หรือจะ ถ่วง Bitcoin เนี่ยไปถึง วันพุธพฤหัสที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจพวก พี ซี อี พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ก็รอไปอยากให้มันขึ้นตอนนั้นก็ขึ้นไปนะครับ อัวก็ช้อนก่อน นะครับ หรือจะได้ของถูกหรือเปล่า อัวก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นอยู่ก็ต้องรับกรรมเองนะครับ ฉะนั้นผมก็เชื่อนะครับว่า ราคาของ บี ที ซี ไปต่อแน่ นะครับ โดยทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน นะ ไม่น่าจะลงมาแล้ว นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยแหละ เราก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่ามันไปต่อได้ไหม มันมีปัจจัยอะไรบ้าง อ่ะ เราดูเป็นช่วงๆแล้วนะครับ ก็เห็นราคาของ บี ที ซี เริ่มมีความร้อนแรง อ่ะนะครับ เรามาข่าวของ Luna เข้ากันตรงๆเลยนะครับ เราเห็นแล้วว่า Luna เนี่ย พยายามที่จะทำการ REPEG นะครับ แล้วผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้พูดคลิปที่แล้วด้วยนะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ค้ำประกันใน ในการ REPEG อยู่ นะครับ ผมก็ย้ำว่าตอนนี้ ข่าวเนี่ยออกมาสองกระแส ก็คืออเมริกาเนี่ยสามารถที่จะยึดทรัพย์ นะครับ ใช้หรือเกาหลีเนี่ยใต้นะครับ ยึดทรัพย์ที่ธนาคารสวิสได้นะครับ ที่เป็นเงินบิตคอยน์ของของ Do Kwon อันนี้เป็นข่าวแรก ข่าวที่สองนะครับ คืออเมริกาไม่สามารถจะทำได้ นะครับ และในช่วงนั้นข่าวนี้ออกมานะครับ ก็ทำให้ลูน่า พอมีแกปในการเทรด นะครับ ก็ไม่รู้นะข่าวไหนแต่ส่วนใหญ่ผมจะเชื่อข่าวที่สองมากกว่า เพราะว่าสวิตอ่ะนะครับเขาเขาปกป้องบัญชีของลูกค้าและความลับของลูกค้านะ ดังนั้นมันก็ยากนะครับ ที่จะไปทำอะไรอย่างนั้น ยกเว้นจะแบบเป็นเป็นผลแบบรัสเซียนะครับ กับยูยูเครนน่ะที่เป็นระดับชาติจริงๆ อันนั้นอ่ะอาจจะเป็นกรณีพิเศษนะครับ ที่จะมีการยึดได้แบบนั้น เอาล่ะเราเห็นนะครับว่าตอนนี้เขาจะมีการทำแบบจำลองการ REPEG นะครับ Terra USDT หรือ USTC นะครับ ซึ่งราคาของ USTC ตอนนี้คือขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัว หนึ่งพันสามร้อย นะครับ คือห้วนๆละ หมายถึงเส้นเนี่ยมันมีการปรับฐานขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่เก็บเนี่ยน่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด อยู่นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ต่ำกว่าเส้น ยกเว้น Bitcoin จะเทลงไป ราคาของ USTC เนี่ยจะต่ำกว่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ดูแล้วว่า USTC เขาไล่เรื่อยๆนะครับ นะ คนก็เลยถามว่า เอ้า ตกลงการปั่นขึ้นไปหนึ่งบาท มันก็เงินวานนะครับ มันก็ใช่อ่ะนะ มันก็เป็นเงินวานนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ที่ค้ำประกันเขาก็มีบ้างแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เอาเงินวานมาเปล่าๆ แล้วก็ปั่นขึ้นไป มันก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะ ถ้าเกิดเชื่อในข่าวที่สองนะครับ ใครอยากเชื่อข่าวแรก ก็เชื่อไปนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าเกิดพูดน้ำหนักกันจริงๆอ่ะ ข่าวที่สองน่าจะชัดเจนกว่า คือ Do Kwon เนี่ยส่งไปให้กับ แอล เอฟ จี แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่มีใครหยุดอะไรได้นะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไง เขาก็จะมีการลงคะแนนเรื่องของการ REPEG เนี่ย แบบจำลองการ REPEG โดยผู้นำของของโครงการนี้คือ Joint แอล วัน หนึ่ง Take Force นะครับ ก็สมาชิกของควันนะครับ จะเป็นผู้ดูแลเรื่องของ USTC โดยเฉพาะ ฉะนั้น Red Line River นะครับ ก็มีการประกาศบน Twitter นะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกข้อเสนอว่า หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ด USTC นะครับ เขาเรียกว่า USTC Stable Algo Quant Team นะครับ เปิดให้โหวตและสมาชิกนะครับ ที่จะมีข้อเสนอการ REPEG ของ USTC เนื่องจากเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่สำคัญในการเอาเชนของ Luna หรือ Terra กลับคืนมานะครับ ผลปรากฏว่าข้อเสนอนี้มีคนตอบว่าใช่ เห็นด้วย มั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ่งชี้ว่าสนับสนุนนะครับในการสร้างแบบจำลองแบบแผน USTC Instrumental REPEG นะครับ Buyback Stake Swap ซึ่ง ชุมชนยัง อนุมัตินักพัฒนาข้อเสนอของทีม Quant ด้วยนะครับ เพื่อตรวจสอบ ไอ้ Validator ใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องจริงๆ ก็ได้แก่ ที ซี บี นะครับ CoinPayU StakeBin นะครับ Cassie Schafer นะครับ แล้วก็ พี เอฟ ซี แล้วก็ อ่า Luna Ants นะครับ ก็เห็นชอบในตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เห็นชอบนะครับ และลงคะแนนข้อเสนอในวันที่ สาม กรกฎาคม แต่ดูเหมือนว่าจะผ่านองค์ประชุมและข้อกำหนดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือทุกคนเห็นด้วยหมด ตามข้อเสนอของทีม Quant ต้องชำระเงิน Luna Classic จำนวนประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ในเดือนแรก ทีม Quant จะประกอบด้วย Red Differ อ่า Feffy นะครับ แล้วก็ Alex Bilbo อ่า Baggins นะครับ แล้วก็ Kai Jack นักพัฒนาหลักของ TERRA Classic และศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมจะร่วมในการ อาสานะครับ ที่จะทดสอบตัวนี้ โดยมีการประยุกต์ด้านของ เอ ไอ ในการทดสอบย้อนกลับของ ของ USTC หรือการ REPEG นะครับ เพื่อจะหาข้อผิดพลาดในการ หลุด peg นะครับ เขาก็เลยจะใช้ในการใช้ทีม Quant เนี่ย เข้ามาแล้วทีมต่างๆ เพื่อจะทดสอบนะครับ ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงบ้าง เอาแหละเราก็เห็นนะครับว่าราคาเคลื่อนไหวตอนนี้ก็ดีนะนะครับ ดังนั้นเขาก็กำหนดแล้วว่า USTC เนี่ยไตรมาสที่สาม Luna ยังไม่มีการขยับอะไร แต่ USTC มีการปรับฐานที่ดีขึ้นนะครับ เห็นว่า ราคาเดิมเก็บไม่ได้แล้ว แล้วผมก็ย้ำว่าราคาเดิม คุณอาจจะเก็บได้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดราคาคริปโตเนี่ยมัน panic จริงๆ อันนี้ผมต้องย้ำนะ อาจจะเก็บก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รีบเก็บ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณได้ราคาเดิมหรือเปล่า แล้ว บางคนมาคอมเมนต์บอกโอ๊ย ไม่ไม่มีอะไรค้ำประกันเหรียญนี้ไม่น่าซื้อหรอก คุณไม่ต้องไปดู นะครับ คุณไม่ชอบเหรียญนี้ แนะนำไปซื้อเหรียญอื่น Ethereum นะครับ อะไรที่เป็นฝั่งที่เหรียญไม่โดนกดอะนะครับ แล้วเป็นเหรียญที่ดี มันสร้างความร่ำรวยให้กับคุณเยอะกว่า นะครับ คุณจะมาสนใจ USTC Luna Classic ทำไมนะครับ มันเป็นเหรียญกระจอกกะโหลกกะลานะครับ มันไม่มีมูลค่า คุณก็คิดอย่างนั้น คุณก็ทิ้งมันไปเลยง่ายๆนะครับ นะครับ ไม่ต้องมาสนใจมันนะนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญกระจอกอย่างที่คุณว่านะครับ คุณก็ทิ้งไป นะครับ เราไม่ได้บังคับว่าใคร ใครต้องมาดู แต่ถ้าเกิดไม่ชอบ ผมแนะนำว่าไม่ต้องมาดูนะครับ มันง่ายกว่า นะครับ ก็บอกแล้วนะ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ มันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณก็ไม่ต้องเข้ามานะ ให้ผมพูดทุกคลิปทำไมนะครับ เบื่อนะนะครับ แล้วคุณก็รู้ว่าช่องผมเป็นยังไงนะครับ ช่องผมเป็นแบบนี้ จะเอาเป็นแบบคุณไม่ได้หรอกนะครับ เพราะชุมชนของผม กลุ่มของผมก็ชอบแบบนี้นะ ก็ถ้าเกิดคุณ คุณไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วข้างประชาธิปไตยเนี่ย คุณไม่ ไม่ต้องเข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ไปดูคอนเทนต์อื่นดีกว่านะครับ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะ ในการถือสินทรัพย์มากกว่านะครับ ก็คุณคิดว่ามันจะช็อตตลอด มันจะลงตลอดนะครับ คุณก็ไป ไป ไปติดตามคอนเทนต์แบบนั้นดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่เปลืองเวลาคุณนะ นะครับ เราก็ย้ำแล้วนะครับ ไม่พูดกับคนนะ ไม่ได้พูดกับคน อ่า สัตว์ที่มีเขานะครับ นะ เอาแหละนะ ตอนนี้นะครับ ผู้ก่อตั้งอย่าง Blase Token นะครับ ล้อเลียนแคมเปญ Luna Classic ถึง หนึ่ง ดอล ซึ่งส่วนตัวผม นะ ตอนนี้ ผมต้องพูดนะ ณ ตอนนี้ถึงยากนะครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ย ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะว่าถึงนะครับ ต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าผมเห็นอเมริกาทำแล้วนะครับ เรื่องของคดีความต่างๆ แบนเหรียญต่างๆ เอ่อ ทำให้เราเห็นว่ามั่นใจแล้วก็ไซเคิลของคริปโตมากขึ้น ในปีที่แล้วเราไม่เห็นนี่นะครับ เราก็คิดว่า Luna มันจะพยายามสวนนะครับ เนาะ มันพยายามสวนนะครับ เราก็ไม่พยายามตามวาฬ ตอนนี้ เอา เขาวาฬจะว่าไงก็เอานะครับ มันเป็น มันเป็นเรื่องของสินทรัพย์อยู่แล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกปีนะครับ อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ไม่มีใครคิดหรอกนะครับ ว่า ดอท เอ ดี เอ กับ Solana จะออกมาแล้วโดนอเมริกาเนี่ย แซงชั่นแบบนี้ ถามว่า สอง ปีอะคุณรู้ไหมนะครับ เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย เป็นฝักฝ่ายฝ่ายไหน เอ ดี เอ เออ เห็นเข้ากองทุนนะครับ ของทางอเมริกาก็ ก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้น ใช่ไหม แต่ก็โดนอะนะครับ เอาแหละนะ ในเมื่อมัน มันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ การเมืองอะไรมันก็เปลี่ยนเนาะ เพราะมันเป็นสมัยของ เดโมแครตนะครับ หรือนายกไบเดนมันก็เปลี่ยนไปได้ตลอดแหละ ก็เคลียร์นั่นเองแล้วกันนะครับ ผู้ก่อตั้ง Blase Token นะครับ ล้อเลียนแคมเปญ Luna Classic ถึง หนึ่ง ดอลกำลังดำเนินอยู่ โดยคุณเลวิ เลทิวัตนะครับ ผู้ก่อตั้ง Blast Token นะครับ ได้เยาะเย้ยนะครับ Luna Classic จะถึง หนึ่ง ดอล นะครับ แล้วก็ทวิต Luna Classic เป็น หนึ่ง ดอลลาร์ และ USTC จะเป็น สิบ ดอลลาร์ได้อย่างไรนะครับ เขาก็มีการเพิ่มชุดข้อความเสียงหัวเราะลงในแชทลงในทวิตด้วย นะครับ ก็ส่วนตัวผมไม่ถึงอะนะ USTC ถ้าเกิดมันจะไม่มีการ repeg แล้วโดนดันขึ้นไป สาม ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ นะครับ ไม่ถึง สิบ นะ ไม่มีทางนะครับ ยาก นะ ที่จะถึง สิบ เพราะว่าเขาต้องตึง peg เอาไว้นะครับ พอ repeg ก็กลับไปที่ หนึ่ง เหมือนเดิม นะครับ แต่ว่า ถ้าจะถึง สิบ เนี่ยไม่มีไม่มีทางนะครับ ผมว่า Luna เนี่ย เอาสัก ศูนย์ สอง ตัวเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดมีการ repeg จริงๆก็ถือว่าคุ้มละ นะครับ หรือ ศูนย์ สาม ตัวก็ได้นะ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่ะ หนึ่ง บาทนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกัน แล้วก็บ่งบอกนะครับว่าการฟื้นฟูของ Terra เป็นเรื่องไร้สาระนะ นะครับ ฉะนั้นโทเบียสแอนเดอร์สันนะครับ หรือซาราดาอดีตนักพัฒนา Luna Classic ก็ได้ล้อเลียนเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ ตรรกะที่จะมีความสัมพันธ์กับบิตคอยน์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข่าว FUD ที่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่า ไม่น่าไม่น่าจะจับอะไรยากนะครับข่าว FUD ใครก็รู้ว่า FUD นะนะครับ เราก็ข่าวร้ายใครก็รู้ว่าข่าวร้ายนะครับ แล้วมันทำมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนก็ พอรู้ทิศทางแล้วนะครับว่า อ่าตอนเนี้ย cycle ของของคริปโตมันเป็นยังไง จะเริ่มขึ้นตอนไหน อ่ะต้องว่ากัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ LUNA Classic เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สำหรับแคมเปญนะครับ พี เอ็น แอล ก็เป็นแคมเปญของการเทรดฟิวเจอร์นะครับ ท่านใดสนใจในการร่วมทีมกับ Coin New Moon นะครับ ก็ จะรับแค่ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุดถึง สองพัน USDT เลย ก็แค่เข้าร่วมแคมเปญด้วยกัน เข้ามาคุยนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ติดตามด้วยกันนะครับ เราก็ร่วมสนุกด้วยกันกิจกรรมนี้
นี้นะครับเหรียญ บี จี บี นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ บี จี บี คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง
จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ยเป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะเพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ บี จี บี เท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นเหรียญ บี จี บี เนี่ยผมว่าไม่พลาดเลยนะผมว่าน่าผมน่าจะใส่สักร้อย บี จี บี เข้าไปนะครับหรือประมาณสักแสน บี จี บี นะนะครับในการฝากนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับแล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับเพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคตหลัง halving ปี